หนึ่งปีครึ่งค่อมสองปีปีหกแปดปีหกเก้าพฤษภาหกแปดจนถึงพฤศจิกาหกเก้าครับ ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะเริ่มสิ่งใหม่สร้างสิ่งใหม่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์บุตรบริวารลูกน้องหรือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต จะสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงให้กับชาวลัคนาราศีตุลโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องเด็กบุตรบริวารสิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่ๆ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีม้าทองครับ เป็นปีที่ผู้ที่มีความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน จะประสบความสำเร็จครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ดาวตรีเทพทั้งสามดวง พฤหัส เสาร์ ราหู จะมีการโคจรโยกย้ายครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้บอกไว้แล้วครับว่าปี หกแปด หกเก้า ทุกๆคนกัลยาณมิตรของผมทุกท่านครับ อะไรที่ไม่เคยได้เจอจะได้เจอ อะไรที่ท่านไม่เคยได้เห็น ท่านจะได้เห็นครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็จะเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะเวลาอีกหนึ่งปีครับ ที่จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น จะมีผู้สร้างความสำเร็จ จะมีผู้สร้างปรากฏการณ์ จะมีเรื่องราวสำคัญสำคัญในดวงชะตาระดับโลก ระดับประเทศนะรวมถึงบุคคลสำคัญสำคัญ จะเกิดเรื่องราวครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งเรื่องราวที่เป็นมงคล เรื่องราวที่ดี และเรื่องราวที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ เอาละครับ ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดวงชะตาชีวิตกัน ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านบ้าง เข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
หากจะหาคำจำกัดความให้กับชาวลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สักหนึ่งประโยค ถือเป็นปีแห่งความโชติช่วงชัชวาลในเรื่องของธุรกิจการงานครับ ในปีนี้ชาวลัคนาราศีตุล ดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าให้เกณฑ์ดีต่อชาวลัคนาราศีตุลตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ดาวพฤหัสโคจรเคลื่อนย้ายในช่วงต้นปีเนี่ยได้ตำแหน่งธนูเกณฑ์ก่อน จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จะโคจรเข้ามาได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนกัมมะ จนไปถึงช่วง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นช่วงปลายพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคม จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์โดดเด่นโชติช่วง ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี จากนั้น ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงช่วงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ พฤหัสจะโคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่า สิงหเกณฑ์ ทำมุมโยกหลังกับชาวลัคนาราศีตุลในเรือนลาภะ ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือผลักดัน ดาวพฤหัส สามตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เชื่อมต่อไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ ถือเป็นดาวนำโชคของชาวลัคนาราศีตุลอย่างแท้จริงครับ แต่สิ่งที่ชาวตุลต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะครับ ดาวเสาร์บนท้องฟ้าจะโคจรเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เข้าสู่เรือนที่เรียกว่าอริ ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนอริ ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลพึงต้องระมัดระวัง อุปสรรคศัตรู ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ญาติมิตรพี่น้อง เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถที่ดิน ยานพาหนะ ใครมีเรือ ใครมีเครื่องบิน ใครมีมรดกตกทอด มีธุรกิจกงสี ธุรกิจในครอบครัว จำเป็นอย่างยิ่งต้องระมัดระวัง ต้องระวังทะเลาะกับญาติ ทะเลาะกับบริวาร ทะเลาะกับคนในครอบครัว หรือคนในครอบครัวญาติมิตรพี่น้อง สร้างปัญหาให้ครับ อีกทั้งดาวเสาร์โคจรเข้าสู่เรือนอริ ในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์ ในปีนี้ จนถึงช่วงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูก เส้นประสาท โรค เอ็น ซี ดี โรคเสื่อมทั้งหลายในร่างกายนะครับ เบาหวานเส้นเลือด ความดัน หัวใจอะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารัก เจ็บป่วย นี่ครับคือสิ่งที่ต้องระวัง อีกทั้งตามแผนภูมิภาพที่ผมแชร์ขึ้นมานะ เสาร์กับมฤตยูทำมุมหอก พุ่งเป็นสามเหลี่ยมตรงเข้ามาสู่ลัคนาราศีตุลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเจ็ดศูนย์เสาร์มฤตยูมีความเครียดความกังวลการแบกรับภาระสภาวะจิตใจ ต้องคิดต้องทุกข์เพราะนั้นสิ่งที่ตุลต้องรู้หลัง สิบสาม กุมภาพันธ์ คือการปล่อยวาง คือการวางแผน คือการมีที่ปรึกษา อย่าเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง อย่ามองอะไรลบๆ นั่นจะบั่นทอนทั้งจิตใจและร่างกาย รวมถึงกำลังจิตกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต ดวงกำลังดี ดาวกำลังส่งเสริม โดยเฉพาะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและปัญญา คือดาวพฤหัส อย่าไปหวั่นไหวครับ กับการโคจรของดาวพระเสาร์ที่มาทำมุมร่วมกับมฤตยู ทำมุมหอก ทางเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ พุ่งตรงเข้าสู่ลัคนาราศีตุล มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจเราล้วนๆ จากนั้นยังมีราหูอีกหนึ่งดวง ราหูโคจรเข้าเรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดีปกิณกะโชคในรอบ สิบแปด ปี ตั้งแต่ปี หกแปด เดือนพฤษภาคม จนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งปีครึ่ง ค่อม สอง ปี ปี หกแปด ปี หกเก้า พฤษภา หกแปด จนถึงพฤศจิกา หกเก้า ครับ ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะเริ่มสิ่งใหม่ สร้างสิ่งใหม่ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ บุตรบริวารลูกน้อง หรือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต จะสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคง ให้กับชาวลัคนาราศีตุล โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องเด็กบุตรบริวาร สิ่งใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ แต่หลังจากนั้นครับ พระราหูจะโคจรเป็นสี่แก่ลัคนาราศีตุล ได้ตำแหน่งมหาจักรในเรือนพันธุ ต้องระมัดระวังการมีปัญหา ย้ำซ้ำเติมเพิ่มเติมขึ้นไปอีกในช่วงพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งปีครึ่ง ในเรื่องของครอบครัว บ้านรถที่ดิน ความเจ็บป่วยของตัวเรา การพัดพราก การเปลี่ยนแปลง ไปย้ำดาวเสาร์ ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนพันธุ ตกเรือนอริไปแล้ว ราหูเข้าเรือนพันธุอีก นี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องประคับประคองครอบครัวญาติมิตรพี่น้องคนรักนะครับ บอกไว้เลยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่สิ่งที่ดีคือราหูได้ตำแหน่งมหาจักร ชาวลัคนาราศีตุลหลายคนจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างปาฏิหาริย์สร้างความสำเร็จ แต่ต้องผ่านความเหน็ดเหนื่อยให้ได้ก่อน ดาวมหาจักรจะให้คุณต่อเมื่อเราฟันฝ่าอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยสู้บุกลุย แปลว่าเราจะสร้างอะไร สร้างครอบครัว ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ขายอสังหาริมทรัพย์ ซื้อใหม่ซื้อขายได้เงิน สร้างครอบครัวที่อบอุ่น สร้างครอบครัวที่มีความสุข แต่ต้องอยู่บนศีลบนธรรม โดยเฉพาะศีลข้อที่สามครับ ตั้งแต่ หกเก้า ถึง เจ็ดหนึ่ง เนี่ย ถ้าตัวท่านแฟนท่านคนในครอบครัวของท่านไม่ผิดศีลข้อที่สาม รวมถึงศีลข้อที่สองนะ เกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์ เกี่ยวกับเรื่องของการไม่เจ้าชู้นะ จะส่งผลอย่างดีเลยครับ แต่สิ่งที่ต้องเตือนอีกอย่าง ราหูจะทำมุมเล็งไปที่เรือนกัมมะ ไปเล็งกับดาวพฤหัสในช่วงพฤศจิกายนเป็นต้นไป แปดห้าห้าแปด นะไม่ได้ให้เลขนะ แต่ราหูกับพฤหัสเนี่ยคู่เทคนิคคู่พลิกแพงครับเพราะฉะนั้นเรื่องการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ เนี่ยจะต้องเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องใช้เทคนิคต้องใช้การพลิกแพลงอย่าใช้แต่ทฤษฎีนะต้องสร้างสิ่งใหม่สร้างโอกาสใหม่สร้างความสำเร็จใหม่นะ ต้องกล้าคิดกล้าทำนอกกรอบอย่าทำอะไรไล่เลียงลำดับตามตำราไม่ได้นะแล้วชาวลัคนาราศีตุลจะสามารถสร้างปรากฏการณ์ในเรื่องธุรกิจในเรื่องการงานจะสร้างเงินสร้างโชคสร้างลาภด้วยมือของท่านเองครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีตุล ปีม้าทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ผมนำเคล็ดลับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับเฮงรับรวยมาฝากชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนครับในปีนี้มีการโยกย้ายของดาวตรีเทพครั้งใหญ่สามดวงเลยทั้งราหูเสาร์พฤหัส แต่ดาวที่จะย้ายดวงแรกเนี่ย คือเสาร์และการเริ่มต้นดีเขาเรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งครับ เหตุการณ์พระเสาร์จะโคจรย้ายราศีครั้งใหญ่ชาวตุลจะรับดาวพระเสาร์ส่งดาวพระเสาร์เข้าสู่เรือนอริจะพลิกร้ายกลายเป็นดีอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปตั้งใจรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดใน อี พี นี้ครับต้องขอขอบคุณบ้านสะออนนะครับในเขตหนองจอกเชื่อมสัมพันธ์หนึ่งครับเป็นคาเฟ่ร้านอาหารมีอาหารอร่อยอร่อยอย่างดีเลยนะครับรวมถึงเครื่องดื่ม ที่ให้เรามาถ่ายทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับใครว่างก็แวะเข้ามาอุดหนุนเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ครับไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังสิ่งที่สำคัญที่สุดใน อี พี นี้พร้อมกันเลยครับ
สามเคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตให้ประสบความสำเร็จหลังพระเสาร์ย้าย ทุกท่านคงพอทราบกันแล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวตรีเทพทั้งพระเสาร์พระพฤหัสพระราหูจะโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงราศีอีกครั้งหนึ่งเหมือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นปี หกแปด หกเก้า นี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนของโลกจุดเปลี่ยนของทุกประเทศจุดเปลี่ยนของมวลมนุษยชาติครั้งใหญ่ในศตวรรษรอบเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ซึ่งพระเสาร์นี้ถือเป็นดวงดาวที่นักโหราศาสตร์บูรพคณาจารย์โบราณอาจารย์ให้ความสำคัญในการพยากรณ์ดาวพระเสาร์ถือเป็นหนึ่งในเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงร่วมกับพระพฤหัสและพระราหู ครั้งนี้ครับพระเสาร์จะโคจรเดินหน้าเต็มกำลังย้ายกลับจาก ราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเหมือนพระเสาร์จำศีลครับพระเสาร์เข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสทำให้ดวงชะตาของมนุษยชาติทั้งสิบสองลัคนาราศีนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ชี้เป็นชี้ตุยชี้ความสำเร็จชี้ความล้มเหลวของแต่ละท่านแต่ละบุคคลได้เลยนะครับวันนี้ผมนำสามเคล็ดลับหลังดาวพระเสาร์โคจรโยกย้ายมาให้กับกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนครับ เคล็ดลับว่าจะต้องทำอย่างไร เพื่อความเป็นสิริมงคล ตามโบราณอาจารย์ที่เคยได้ว่าไว้ที่ได้ถ่ายทอดกันมานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เคล็ดลับต่อจากนี้ทั้งสามเคล็ดลับท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับเคล็ดลับที่หนึ่งครับขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านในวันที่พระเสาร์ย้าย สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หาโอกาสนะครับนำพระพุทธรูปปางนาคปกซึ่งแทนด้วยพระเสาเทวาเนี่ยนะครับไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับร่วมกับสังฆทานและผ้าไตรจีวร แต่เคล็ดลับสำคัญครับตรงนี้ ต้องนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เนี่ยสิบรูปตามกำลังพระเสาร์มารับพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรและสังฆทานเพื่อเป็นการรับดาวใหญ่ดาวตรีเทพนะครับท่านอาจจะไม่ต้องทำคนเดียวอาจจะรวมตัวกับหมู่คณะในการทำนะครับแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ทั้งสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ในบทอันเป็นมหามงคลต่างๆเพื่อนำน้ำพระพุทธมนต์นั้นปะพรมเพื่อขับไล่สิ่งที่มันไม่ดีเพื่อเสริมความเป็นมงคลเสริมกำลังจิตกำลังใจเสริมการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในช่วงต้นปีครับเพราะดาวตรีเทพดาวแรกที่โคจรโยกย้ายในปีหกเก้าและสำคัญมากคือพระเสาร์นั่นเองนะครับนี่คือเคล็ดลับแรกที่ท่านต้องทำที่สำคัญต้องทำในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับในสามเคล็ดลับนี้ ต้องทำในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่พระเสาร์ย้ายเท่านั้นจึงจะสำลิดผล เคล็ดลับที่สองครับขอให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนนะครับ หาโอกาสทำบุญในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงปลาที่กำลังจะโดนปลิดชีวิตปลาที่อยู่ในตลาดนะครับ จำนวนอย่างน้อยหนึ่งร้อยสิบตัวนะหรือลงท้ายจะมากกว่านั้นก็ได้ครับแต่ลงท้ายปิดท้ายด้วยกำลังพระเสาร์คือหนึ่งร้อยสิบชีวิต ในการ คืนอิสรภาพให้ชีวิตแก่ปลาเหล่านั้นนะครับยิ่งเป็นปลาที่ตั้งครรภ์ด้วยจะยิ่งดีนี่คือเคล็ดลับที่สองนะครับ เคล็ดลับที่สามครับเป็นเคล็ดลับการขอพรพระเสาเทวาทุกๆวันที่พระเสาร์ย้ายราศีในทุกๆประมาณสองปีครึ่งสามปีโบราณอาจารย์ได้ว่าไว้ให้เตรียมของอันเป็นมหามงคลผลหมากลากไม้ขนมที่ไม่ทำลายสรรพชีวิต ทั้งหมดสิบอย่างตามกำลังพระเสาร์และต้องเป็นขนมและผลไม้สีม่วงนะอ่าหรือสีแดงอมดำก็ได้นะครับมาตั้งบวงสรวง พร้อมด้วยบายสีมหาเทพบายสีมหาพรหมน้ำสีม่วงนะครับสีแดงอมดำก็ได้สีม่วงก็ได้นะครับเจ็ดแก้วหรือสิบแก้ว รวมถึงการที่จะบวงสรวงขอพรพระเสาร์นั้นต้องตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาโสมานะกริธาโทสิบจบก่อนที่จะขอพรสิ่งที่ท่านปรารถนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้ประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าขอมากกว่าหนึ่งข้อนะครับเคล็ดลับคือต้องขอเพียงข้อเดียว นี่คือสามเคล็ดลับ ง่ายๆจะว่าง่ายก็ง่ายแต่การที่นิมนต์พระสิบรูปก็ใช้คุณทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานต่อพระสิบรูปต้องปล่อยปลาอีกร้อยสิบตัวต้องตั้งโต๊ะบวงสรวงและโต๊ะบวงสรวงที่ผมบอกเนี่ยเป็นการบวงสรวงขอพรแบบ ย่อแบบกระทัดรัดที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ทุกท่านสามารถนำไปทำเองได้แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใด อยากจะหาคนนำท่านขอพรนำท่านทำบุญในวาระโอกาสพิเศษที่ดาวเสาร์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนในรอบสามสิบปีแบบนี้ในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับสามารถมาร่วมกับผมได้ครับวันนั้นผมจะจัดการทำบุญใหญ่รับพระเสาร์เทวาโคจรย้ายราศีด้วยการทำบุญใหญ่ครับนิมนต์พระสิบรูปเจริญมหาพระพุทธมนต์ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานทำบุญปล่อยปลานะว่าคาถาพิธีลอยเคราะห์ปล่อยปลาทั้งหนึ่งร้อยสิบชีวิตแล้วก็จะมีการบวงสรวงไม่เพียงแค่บายศรีมหาเทพมหาพรหมไม่เพียงของมงคลสิบอย่างน้ำสิบแก้วเท่านั้นนะครับเราจะจัด บัลลังก์บวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ตามโบราณประเพณีเพื่อขอพรเทพพระเสาเทวาและทวยเทพพรหมเทวดาทั่วทั้งอนันตจักรวาลนั่นเองนะครับ ใครสนใจเข้าร่วมพิธีในวันนี้เรายังมีพิธีการในการนำวันเดือนปีเกิดของท่านมาผูกดวงตามหลักโหราศาสตร์นะครับและผูกมัดไว้กับเทียนอาคมเทพพระเสาเทวาเพื่อ จุดในวันนั้นหลังจากพิธีบวงสรวง นะการอ่านพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นมหามงคลในระหว่างพิธีจะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรโยงสายสิญจน์ลงที่ศีรษะของทุกท่านในงานพิธีแล้วก็จะมียันเทพพระเสา ยันเกาะเพชรในระหว่างร่วมพิธีด้วยอีกทั้งยังมีพิธีการลอยเคราะห์ตัดผมตัดเล็บเศษเสื้อผ้ารูปถ่ายเพื่อเป็นการ ลอยเคราะห์ลอยกรรมเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณอาจารย์มานะครับที่ถ่ายทอดกันมานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณเราทำเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจทำเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วชะตาชีวิตของท่านอยู่ในน้ำมือของท่านเองอยู่ที่บุญอยู่ที่กรรมด้วยนะครับพิธีการทำบุญการขอพรที่โบราณอาจารย์นั้นสืบทอดต่อกันมานี้เป็นเพียงการให้กำลังใจเสริมชีวิตเสริมดวงชะตาในอีกแง่มุมหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีผมขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนนะครับถ้าใครว่างใครอยากจะมาร่วมทำบุญกันอยากจะมาร่วมให้ผมเป็นผู้นำในการพาทุกท่านขอพรเทพพระเสาเทวามาร่วมกันจุดเทียนเทพพระเสาเทวาที่ผูกกับดวงชะตาจักรราศีโบราณเดิมมา มาร่วมกันครับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ติดต่อเข้ามานะครับทางบ้านเขียวครับ แอท ไซน์ เอส ยู เอ็น ห้าเก้า ที่ขึ้นมาหน้าจอตรงนี้นะครับรับผู้เข้าร่วมพิธีครั้งนี้จำนวนจำกัดนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีครับ แล้วหวังว่าจะได้พบกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับในงานพิธี ขอบคุณครับ